สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับมาอัปเดตนะสถานการณ์นะครับในตะวันออกกลางนะครับข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับ ข่าวบอกว่าอิหร่านนะครับเป็นเป้าหรือไม่นะครับการเตือนที่อันตรายของไบเดนนะครับต่อเตหะรานสำหรับนะครับการติดอาวุธฮามาสขณะที่นะครับทางอิสราเอลนะครับได้ตั้งนะคณะนะรัฐมนตรีสงครามนะครับเป็นอย่างไรนะครับมารับฟังข่าวชิ้นนี้กันนะครับ โจไบเดนนะครับประธานาธิบดีสหรัฐนะครับได้กล่าวว่านะครับทำมันให้ชัดเจนทำมันให้ชัดเจนนะครับแก่ชาวอิหร่านให้ระมัดระวังนะฮะ โดยสหรัฐนะครับจะลงโทษอิหร่านนะครับสำหรับการสนับสนุนนะครับต่อฮามาสหรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถาม ให้ระมัดระวังนะพวกเราจะจุดๆนะครับไบเดนข่มขู่อิหร่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับในอิสราเอลขณะที่เนทันยาฮูนะครับได้จัดตั้งนะครับคณะรัฐมนตรีสงคราม สหรัฐนะครับได้เข้าร่วมนะครับจับมือกับอิสราเอลนะครับในสงครามต่อต้านฮามาสนะครับของพวกเขาทางวอชิงตันนะครับยังได้ออกการข่มขู่นะครับเตือนอิหร่านสำหรับนะครับการสนับสนุนฮามาสด้วย โจไบเดนนะครับได้เตือนอิหร่านให้ต้องระมัดระวังตัวนะครับขณะที่สหรัฐได้พุ่งความช่วยเหลือนะครับการทหารให้แก่อิสราเอล เขาได้ท้าทายอิหร่านนะครับต่อการขยายตัวบานปลายความขัดแย้งขึ้นนะครับระหว่างตัวแทนฮามาสนะครับของเตหะรานและอิสราเอล โดยประธานาธิบดีสหรัฐนะครับโจไบเดนนะครับได้กล่าวว่า พวกเรานะครับได้กำลังพุ่งเสริมนะเพิ่มความช่วยเหลือทางการทหารให้แก่กองกำลังป้องกันอิสราเอลรวมถึงกระสุนนะตัว Interceptor นะครับสกัดกั้นนะที่จะเติมเต็ม Iron Dome และพวกเรานะครับก็ได้เคลื่อนนะกองเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับไปยังเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกได้มีการ ส่งเครื่องบินรบไอพ่นเพิ่มเติมนะครับในภูมิภาคนั้น และก็ได้ทำมันให้ชัดเจนนะทำมันให้ชัดเจนนะครับแก่ชาวอิหร่านให้ระมัดระวัง ไบเดนนะครับได้กล่าวว่าเขายังได้สอบถามเพื่อนของเขานะครับบีบี้นะครับให้ปฏิบัติตามกฎต่างๆของสงครามด้วย ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับได้อ้างถึงนายกรัฐมนตรีอิสราเอลนะครับเบนจามินเนทันยาฮูนะครับว่าเป็นบีบี้ โดยประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับได้กล่าวว่าผมนะครับรู้จักกับบีบี้เนี่ยเป็นเวลามานานกว่า 40 ปีนะครับในความสัมพันธ์นะครับแบบตรงไปตรงมาอย่างมาก ผมรู้จักเขาดี และหนึ่งสิ่งนั้นนะครับที่เขาได้พูดนะครับไปว่ามันเป็นความสำคัญอย่างแท้จริง ว่าอิสราเอลนะครับด้วยความโกรธไม่พอใจทั้งปวง และเพียงแค่นะครับผมไม่ทราบนะครับจะอธิบายอย่างไรกับมันนะครับที่มีอยู่ คือว่าพวกเขาปฏิบัติตามกฎต่างๆของสงคราม กฎของสงคราม แล้วก็มีกฎต่างๆของสงคราม สิ่งนี้นะครับขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับแอนโทนีบลิงเคนนะครับได้มุ่งไปยังอิสราเอลนะครับซึ่งเตรียมพร้อมรบนั้นอยู่ โดยแอนโทนีบลิงเคนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับได้กล่าวว่านะเป็นข้อความที่ง่ายและชัดเจนนะในฐานะของประธานาธิบดีสหรัฐนะครับและประชาชนชาวอเมริกัน และนั่นคือสหรัฐนะครับให้การสนับสนุนอิสราเอลนะพวกเราเนี่ยให้การสนับสนุนประชาชนอิสราเอล พวกเรานะครับสนับสนุนพวกเขาในวันนี้นะพวกเรา ก็จะมีในวันพรุ่งนี้นะครับพวกเราก็จะมีมันในทุกๆวันพวกเรายืนอย่างหนักแน่นมั่นคงนะครับต่อต้านก่อการร้าย พวกเรานะครับได้มองเห็นการกระทำต่างๆนะครับที่แทบจะบรรยายไม่ได้นะที่ทำไปโดยฮามาส ต่ออิสราเอลนะครับในทุกๆวัน พวกเรานะครับกำลังเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นและมันก็เป็นอย่างง่ายๆว่าหัวใจสลาย พวกเรานะครับจะย้ำยืนยันข้อความที่แข็งกร้าวมากที่ประธานาธิบดีไบเดนนะครับได้ส่งออกมาต่อประเทศใดๆหรือกลุ่มใดๆก็ตามนะครับที่อาจจะใช้ความได้เปรียบของสถานการณ์นี้และข้อความนั้นก็คืออย่า ประธานาธิบดีนะครับได้ ใช้ ตามที่นะ คุณทราบนะครับก็คือกลุ่มนะกองเรือนะบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไปยังภูมิภาคนั้นนะครับเพื่อที่จะสร้างนะความ ตั้งใจนะครับนะที่ ชัดเจนนะครับของพวกเรานะที่จะป้องปรามใครก็ตามนะที่กำลังคิดนะถึงความก้าวร้าวใดๆต่อไปอีกต่ออิสราเอล สหรัฐนะครับได้ใช้เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะท่ามกลางสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับที่เดือดดาลบ้าคลั่ง อิสราเอลนะครับได้จัดตั้งนะคณะรัฐมนตรีสงครามฉุกเฉินนะครับในท่ามกลางความกลัวนะของความขัดแย้งนะครับในหลายแนวรบนะครับมันข่าวชิ้นนี้ก็คือสหรัฐนะครับก็ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับไปช่วยอิสราเอลเพราะ เห็นสถานการณ์แล้วก็จะเป็นไปได้นะครับว่าอิหร่านนะจะเข้ามาแทรกแซงโดยการหนุนนะครับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ทางเลบานอนหรือว่าทางซีเรียหรือไม่นะครับก็มีการออกมาเตือนนะครับว่าระมัดระวังตัวให้ดีนะด้วยความห่วงใยนะจากสหรัฐนะครับว่าระมัดระวังตัวดีๆนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ